ครับท่านผู้บริหาร คณาจารย์เจ้าหน้าที่ และพระนิสิตทุกๆรูป ในวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 31 มกราคมพุทธศักราช 2565 เป็นวันตรุษจีน <coughs> สำหรับเจ้าภาพที่ได้มีจิต มีพระราชศรัทธา <coughs> ถวายภัตตาหารเพลแก่พระสงฆ์ในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในวันนี้ <coughs> ก็คือพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหาร <coughs> คณาจารย์เจ้าหน้าที่ และพระนิสิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร <coughs> อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 2564 เป็นต้นมา <coughs> จนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 จะคลี่คลาย ขอถวายอนุโมทนาบุญ ในพระราชกุศล ด้วยสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดไม่ได้ <coughs> และขอถวายพระพร ขออานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษา สมเด็จบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิต เป็นมิ่งขวัญหลักชัย <coughs> แห่งราชอาณาจักรไทย ตราบจิรัฐิติกาลเทอญ <coughs> สำหรับที่ เจ้าภาพ นะผู้โดยพระราชกุศล นะก็มีเจ้าภาพ ได้ถวายปัจจัย ผ่านทางแอปพลิเคชัน ของมหาวิทยาลัยหลายรูปแบบ <coughs> เจ้าภาพ ที่ถวาย ภัตตาหารผ่านธรรมวิจัย ส่วนธรรมนิเทศ ที่วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์กรุงเทพมหานคร เป็นจุดใหญ่ที่หนึ่ง <coughs> จุดใหญ่ที่สองก็คือ ที่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา <coughs> และ พระมหาเถรานุเถระ ทั้งในประเทศ และต่างประเทศ ที่ได้เห็นความสำคัญตรงนี้ ท่านก็ได้มีเมตตา ช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างต่อเนื่องมากบ้างน้อยบ้าง ก็ในนามมหาวิทยาลัย ก็ขอ อนุโมทนา ตรงนี้ กับคณะท่านเจ้าภาพ ทุกท่าน ทั้งพระสงฆ์ และฆราวาส <coughs> ที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศล ผ่านทางช่องทาง ผ่านทางแอปพลิเคชัน ที่ทางมหาวิทยาลัยได้กำหนดเอาไว้ จากนี้ไปก็ขอ นิมนต์ทุกรูป ได้ให้พรกับคณะท่านเจ้าภาพตามปกติที่เราได้เคยถือปฏิบัติมา
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน 1,000 รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา